ทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนนะครับกับวิธีการทำความสะอาดนะครับสวิตช์ของเอฟเฟคนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟคไปนานๆนะครับแล้วไม่ทำความสะอาดอะไรเกิดขึ้นครับบางทีเนี่ยตัวนี้นะครับข้างในนะมันเกิดเป็นพวกตะกอนนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดนะครับการมีปัญหาของสัญญาณได้นะครับก็ตัวนี้พี่อันก็ไม่ได้ทำความสะอาดมาหลายปีแล้วแหละทั้งที่ตัวเองรู้นะครับก็เดี๋ยวมาทำความสะอาดพร้อมกันเลยในวันนี้นะครับสิ่งที่เราต้องใช้นะครับก็คือตัวนี้นะครับกับน้ำยานะครับซึ่ง ความจริงอ่ะที่ดีที่สุดนะครับคือใช้น้ำยาสำหรับเอฟเฟกโดยตรงนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับสามารถใช้โซแนกแทนได้นะครับอันนี้พี่ก็ใช้โซแนกแทนนะครับก็คราวนี้นะครับก็ฉีดไปตรงนี้นะครับอ่ะฉีดไปตรงนี้นะครับ โอเคครับคราวนี้นะครับก็ปล่อยนะครับให้น้ำยาซึมเข้าไปข้างในนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยบางทีเราก็อาจจะฉีดไม่เรียบนะครับเห็นไหมครับการที่เราฉีดไม่เรียบเกิดอะไรขึ้นมาครับเนี่ยมันก็จะออกมาทางด้านนี้นะครับอ่ะเราก็คอยเช็ดมันไปนะครับนี่คราวนี้นะครับก็ปล่อยปล่อยไปสักระยะหนึ่งครับให้น้ำยานะที่เราฉีดไปเมื่อกี้ซึมเข้าไปข้างในนะครับก็ประมาณสัก สองสามนาทีครับเสร็จแล้วนะครับเราก็หันกลับมาด้านนี้นะครับอีกประมาณสักสองสามนาทีนะครับเพื่อให้น้ำยาเนี่ยที่มันไปทำความสะอาดข้างในนะครับได้ออกมาข้างนอกแล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับแค่นี้ครับวิธีการง่ายๆนะครับกับวิธีการดูแลนะครับเกี่ยวกับปุ่มสวิตช์ของเรานะครับก็ ของทุกอย่างมันต้องทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกันนะครับเพื่อให้วงจรเอฟเฟคของเรานะครับไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ ไฟฟ้านะครับเดินตามเป็นอย่างปกตินะครับนี่เดี๋ยวเพื่อนเช็ดก่อนเนี่ย <laughs> โอ้ไม่ได้ฉีดมานานนะครับเนี่ยก็เลยแบบเลอะนะครับการฉีดก็ต้องฉีดแบบดีๆนะฉีดแบบถ้าเกิดเนี่ยปุ๊บปุ๊บนะครับฉีดได้ตรงดีๆปุ๊บเนี่ยทีนี้เกิดขึ้นมาคืออะไรครับมันจะไม่หกเละเทะนะครับไม่ได้ฉีดนานก็แบบเฮ้ยมันกระจายไปทั้งกล่องเอฟเฟกต์นะครับโอเคครับเดี๋ยวขอจบการสอนคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับอย่าลืมทำความสะอาดเอฟเฟกต์กันนะ